สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบกับผมนุ่มนิ่มรีวิวนะครับและนี่ก็คือเจ้าตัว Ford Ranger Wildtrak สี่คูณสี่ นะครับมาดูกันนะครับว่าคันนี้แต่งชุดแต่งออฟโรดอะไรบ้างนะครับมาชมกันเลยครับ เริ่มจากด้านหน้ากันเลยนะครับคันนี้นะครับเน้นเป็นสีดำนะครับตัดกับตัวสีรถนะครับมาดูกันครับว่ามีอะไรบ้าง ตัวครอบไฟหน้านี้นะครับก็ทำการทำสีใหม่นะครับเป็นสี Piano Black นะครับตัวนี้จะเห็นได้ว่าการไล่เสียดสีของตัวชุดแต่งนี้นะครับจะเป็นสีดำด้านนะครับตัดกับสี Piano Black นะครับตัวนี้จะยิ่งเพิ่มมิติให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นนะครับถัดมาที่กระจังด้านหน้านะครับตัวกระจังด้านหน้านี้นะครับจะเป็นกระจังด้านหน้า FORD นะครับตัวหนังสือ FORD นี้นะครับจะเป็นการทำสีเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับเป็นสีส้มนะครับมาดูในส่วนของตัวสกู๊ปแรดนะครับตัวสกู๊ปแรดเนี่ยหรือว่าสกู๊ปฟิตนั่นเองนะครับตัวนี้ก็ทำการ เปลี่ยนเป็นชุดสี ส้มนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ ตัวกระจังหน้าเดิมนะครับเป็นกระจังหน้าแบบเดิมๆแบบคันนี้นะครับก็ทำการเปลี่ยนเป็นชุดกระจังหน้า hamer นะครับตัวนี้เป็นกระจังหน้าเหล็กนะครับพร้อมชุดออฟโรดนะครับตัวนี้มาพร้อมกับตะขอลากจูนถึงสองจุดนะครับแล้วก็ทำการติดตั้งเซ็นเซอร์จากกันชนหน้าเดิมนะครับใส่ในกันชนหน้าใหม่ให้อีกด้วยนะครับมาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างนะครับในส่วนของ นะครับจะเห็นได้ว่าตัวซุ้มล้อนะครับเป็นซุ้มล้อขนาดหกนิ้วนะครับตัวซุ้มล้อหกนิ้วนี้นะครับก็ นะครับให้กับคุณลูกค้านะครับจะเห็นได้ว่าตัวรถดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับตัวนี้ ถัดมานะครับจะเห็นได้ว่าตัวยางของเรานะครับแม็กกับยางนะครับทำการเปลี่ยนให้กับคุณลูกค้าใหม่นะครับเป็น ลอยขนาดสิบหกนิ้วนะครับเป็นสี นะครับตัว ทำการแบบ อ่าเปลี่ยนให้กับลูกค้าใหม่นะครับเป็นลายดอกไม้นะครับมาพร้อมกับยาง ครับ ในส่วนถัด ที่ นะครับ จับ ใส่เป็นสีนะ เป็นสีเป็นนัวแบ็กตัวนี้นะครับจัดให้กับคุณลูกค้า สวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวเป็นที่ลูกค้าลายเองนะครับแล้วก็ออกแบบเพิ่มเติมนะครับเห็นได้ว่าเป็นลายศาสตร์โคนนะครับแล้วก็ลายนี้ไม่ซ้ำใครแน่นอนนะครับเป็นลายที่ลูกค้าสามารถที่จะสั่งสีได้นะครับว่าอยากได้แบบไหนใส่ตัวหนังสือฟอนต์สีไหนนะครับก็สั่งได้นะครับตัวนี้ลูกค้าจัดเองเลยนะครับ ส่วน roll หลังนะครับตัวนี้ อ่าเห็นได้ว่า ตัว roll bar นี้นะครับเป็นของค่ายฮาแกนนะครับเป็นสำนักงานแต่งออฟโรด อีกสำนักงานหนึ่งนะครับ ด้านหลังก็จะเห็นได้ว่าเป็นชุดครอบที่เป็นสี piano black นะครับ รับมาถึงตัวฝาเปิดฝาท้ายนะครับ กันชนด้านท้ายนะครับก็จะเห็นได้ว่าเป็นของทาง Hamer นะครับตัวนี้กันชนด้านหน้ากับด้านท้ายของเราเป็นของ Hamer นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับชุดแต่งออฟโรดคันนี้นะครับส่วนเดิมๆนะครับก็จะเห็นได้ว่าคันนี้นะครับ ยังไม่แต่งหรือถ้าลูกค้าชอบแบบสไตล์ขับทางเรียบนะครับก็ คันนี้ได้เลยครับหรือว่าอยากจะเอาไปลุยแบบ สาดโคลนนะครับ คันนี้ครับจับให้แจ่มๆเลยนะครับถ้าเกิดสนใจนะครับก็ติดต่อมาได้เลยนะครับทางช่องทาง ไลน์ แอดนะครับก็สแกน คิว อาร์ Code เข้ามาสอบถามได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับนุ่มนิ่มด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ